สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ตั้งแต่แหบหน่อยนะคะพอดีว่าไม่สบาย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ พอดีว่า รีวิวอยาก อยากรีวิวเออ ให้รีวิวกระเป๋านี่ค่ะของ เดี๋ยวพอนะคะ เยอะอยู่ <laughs> นี่นะคะเพื่อน แต่ว่าไม่ได้เอาเข้าไปที่งานเปิดนะแต่ว่าเอาแต่ติดใส่ไว้อะ เดี๋ยวให้ดูสมุดทางบ้านแล้วก็หนังสือด้วยนะ นี่ดีกว่า ขอบคุณที่ติดตามดูนะคะเพื่อนขอบคุณนะคะ ตอนนี้แฟนพี่อยู่อยู่ทำงานค่ะแฟนพี่เราอยู่ทำงานข้างบนดูแลลูกอยู่ ดูนี้กันก่อนเนาะ นี่ สมุดค่ะเพื่อนๆนี่ที่เคยรีวิวไปเนาะแต่ว่าเดี๋ยวรีวิวอันที่ ทำให้ดูแล้วเนาะ ว้าว แป๊บนึงนะเพื่อน เดี๋ยวรีวิวทั้งหมดเลยเนาะ นี่ น่ารักไหมเพื่อน นี่ ที่ทำไปแล้วนะนี่ไงคะเพื่อนกันบ้าน การบ้านของยังก็ให้ ตอนนี้นะตอนนี้ตอนนี้ก็กลายเป็นเด็กเรียนเก่าแล้วค่ะ <laughs> ก็ให้เยอะอยู่เนาะการบ้าน ทยอยทำค่ะวันนี้ไม่มีแรงอย่าทำว่าจะทำพรุ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่น่ารักไหมอยากให้ดูอันนี้เนาะ น่ารักไหมเออเพื่อนน่ารักไหม นี่ ในวินเทจนิดนึงโอ้ยไม่เห็น นี่นะคะ ก่อนจะได้ทำเลย ว่างเปล่าอันนี้ <laughs> ให้ดูแล้ว ผมสามารถมีแค่นี้ค่ะ นี่ นี่นะคะเพื่อนมีแค่นี้ มีไม้ทัดด้วยค่ะนี่ค่ะ เพราะว่าจะไม่รู้จะมีของอะไรแต่ว่า มีให้รีวิวบ้างเดี๋ยวให้ดูหนังสือ นี่ค่ะ ได้จากเซเว่นค่ะของแถม นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ พี่หนอนลืมไปดูนะ ฟุ้งฟิงด้วยค่ะฟุ้งฟิง นี่ ลืมดูด้วยนะคะนี่ค่ะนี่ หนังสือ ของมอต้นค่ะอันเนี้ย ได้แต่ตอนอยู่เรียนใหม่ค่ะ เดี๋ยวลงคลิปที่หลังเนาะ กระเป๋าเรียนฮอตตอนเปิดเทอมเดือนเดือนกรกฎาคมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ